พ่อ
ทำอะไร ทำอะไรคะ ฮะ ทำอะไรลูก วันนี้วันแรกสำหรับการเล่นคอมพิวเตอร์ใช่ไหม เล่นเกมอะไร เกมอะไรลูก แปลผ้ามาลูกแปลผ้ามาเร็ว จะทำหกอยู่ต่อไปนะ เรนเดอร์ ทำอะไรคะ
ยังไม่ได้
ทำไม่ได้หาพี่ดามาทำต่อ ไปเอาผ้ามาก่อนนะผ้าตากอยู่ตรงนั้นนู่น ผ้าเศษนะ ไม่ต้องจับพอละมันจะเปื้อน
มันยังไม่เอามาดิ เอาวางไว้นี่
มันจะเปื้อนมันสกปรกผ้ามันสกปรก ดูหน้าเธอ ตั้งใจมากครับ ตั้งใจทำมากครับหน้าเธอ <laughs> ไม่กระพริบตาเลยครับ <laughs>
เด้
เดี๋ยวอันดาต่ออันดาวาง โอ้ยยังไม่ใช่แหวน
สองจ้อถ้าใส่แหวนนั่น
<laughs> นั่นๆอันดากินดีๆถ้าเปื้อนนี่พ่อเปี้ยเลย